โรตีหนึ่งชิ้นด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ บอกบังนะคะว่าจะซื้อโรตีหนึ่งชิ้นด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ก่อนอื่นบังก็เอาแป้งนะคะห้าก้อนเลยค่ะ นี่ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากเลยนะคะ บังก็ตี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 ไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นบังก็สับกล้วยนะคะ ได้กล้วยสองลูกค่ะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะสามฟอง แล้วก็ใส่เนยด้วยจ้ะ ตีให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กล้วยลงไปเลยจ้า อันนี้ให้บังดีไซน์เองออกแบบเองนะคะ ว่าจะแบบไหนก็ได้แต่ว่าได้งบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่กว่าตะหลิวค่ะ บังก็หั่นหั่นหั่นไปเลยจ้า ได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาใส่ถ้วยดูกันนะคะ ว่าจะไม่ใช่ถ้วยหรอกใส่กล่องดูกันนะคะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหน นี่ใส่ไปแล้วค่ะหนึ่งขั้นหนึ่งชั้น ชั้นที่สามชั้นที่สี่งบหนึ่งร้อยบาทค่ะ มากินกันจ้า